อันนี้คือเพนียดเบอร์ยี่สิบแปดนะครับ เอามาเปิดขาย เบิ่งราคาและข้อมูลการติดต่อใต้คลิปตรงคำอธิบายนะครับ กดเบิ่งด้านขวามือ ถ้าคลิปนี้ถ้าเพนียดอันนี้โดนไปเกิดการขายขึ้นแล้วนะครับ ผมจะเขียนบอกตรงนั้นนะครับ เข้าไปเช็คเองนะครับ บางทีผมอาจจะบ่ได้ตอบคอมเมนต์หรือว่าตอบช้านะครับ เพราะว่าผมเฮ็ดงานคนเดียว ก็เลยวางลิงก์ข้อมูลอิหยังติดต่อไปหั่นนะครับ เพนียดทรงหยดน้ำนะครับ เบิ่งข้างๆจะเป็นบ่เป็นทรงหยดน้ำปานใดนะครับ เพราะว่าเป็นเพนียดทรงวงรีบ่แม่นทรงกลมนะครับ ส่วนความยาวความยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรกับอีกห้าเซนนะครับ ถ้าผู้ใดมักยาวก็ผ่านไปนะครับผ่านซะก่อนนะครับ ตัวนี้บ่บ่ยาวบ่ยาวคักสำหรับผู้ที่บ่มักยาวนะครับเพนียดตัวนี้ เพราะว่าบางคนเขาเจ้าบ่ได้มักยาวแล้วก็บ่ได้มักใหญ่คักนะครับ อันนี้คืออกไม้ขนุนนะครับ ก็จะกัดขอบประมาณนี้กระกงนี้ผมก็จะวัดรายละเอียดให้เบิ่งหลายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าต้องการให้คนที่ซื้อไปให้มันได้ใช้งานตรงกับเจ้าของนะครับ ที่เจ้าของใช้ก่อนอื่นผมก็จะลองให้เบิ่งซะก่อนก่อนจะวัด อันนี้คือขั้นกอมัน ขั้นกอขั้นฝาดอยู่ทั้งสองข้างก็จะประมาณนี้นะครับ ค้อนติดสปริง ใส่ลวดสปริงอ่อนๆนะครับ ถ้าผู้ใดบ่มักมีสปริงก็ไปถอดออกก็ได้นะครับ ตัวนี้บ่มีปัญหา แต่ว่าติดไว้ก็ดีจังหนึ่งอีก อันนี้คือช่วงค้อนมันค้อนเป็นค้อนไม้ติ้วนะครับ ผมบ่ได้ดัดแต่งค้อนอันนี้เพราะบันไดนะครับ เป็นค้อนธรรมชาติอาจจะบ่ได้ตรงเป๊ะๆเพราะเนี่ยทุกส่วนทุกอันที่ผมเฮ็ดขายลงนี่บ่ได้บ่แม่นว่ามันตรงเป๊ะๆทุกอันเนาะครับ จะให้ตรงจะให้เนียนเป๊ะๆทุกอัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็บ่มีนะครับที่ผมเฮ็ดบ่ได้ข้างๆมันก็จะเป็นบ่ออกเป็นเป็นทรงคล้ายๆทรงหัวแหลมนะครับ <coughs> บ่คล้ายๆแล้วก็เป็นทรงหัวแหลมนะครับ แต่ว่าข้างหน้ามันจะเป็นทรงดอกบัวนะครับ เพราะว่ารูปกงผมเฮ็ดเป็นทรงวงรีบ่แม่นทรงทรงกลมนะครับ ข้างหน้ามันรูปตัวกงมันก็จะเป็นทรงดอกบัวทรงหยดน้ำนะครับ แล้วแต่จะเอิ้นกัน อันนี้คือความยาววัดจากตัวกรงนะครับ มันได้อยู่สามสิบแปดมาหาขั้นฟาดมันนะ ส่วนปลายไม้สุดเหนือสี่สิบเอ็ด ความกว้างของขั้นฟาดจะได้อยู่ที่เกือบยี่สิบหกนะครับ เกือบยี่สิบหก ส่วนนะครับส่วนความกว้างของตัวกรงกว้างสุดนะครับ กว้างสุดมันจะอยู่ที่ช่วงล่างนะครับจะอยู่ได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดเครื่องนะครับบ่ถึงยี่สิบเก้ากรงนี่ ก็สำหรับใส่นกเขาใหญ่ได้แหละครับ ก็ผู้ใดจะเอาไปต่อนกเขาชวานกเขาไฟหรือว่านกอื่นๆก็ได้นะครับบ่จำเป็นต้องใส่เฉพาะนกเขาใหญ่ เพราะว่าบางคนก็เจ้าก็บ่ได้มักเหย้าคักนะ อันนี้ความสูงนะครับผมวัดแบบนี้มันความสูงตัวกรงมันจะได้บ่ถึงสามสิบเซนนะครับ ความสูงสุดมันก็จะได้สามสิบแปด ประมาณนี้นะครับ ก็สิบ่สูงคัก ตัวกรงผมจะเฮ็ดเป็นโค้งสองโค้งนะครับเวลาเสียบใบไม้ก็เสียบคัดกันไป สลับกันนะครับไปใบไม้นะ หัวแหลมๆมันก็จะเวลาใส่ใบไม้มันก็จะ balance กันพอดีนะครับเวลาใส่ใบไม้ ใส่ปกๆไว้เทิงๆ มันจะมีช่องว่างระหว่างเสียบใบไม้อยู่นะครับ ถ้ากรงแบบนี้ ก็อย่าลืมว่าราคาผมเขียนไว้พิมพ์ไว้ตรงคำอธิบายนะครับ พร้อมข้อมูลการติดต่อ ส่วนประตูผมก็จะ เอาเชือกถักแล้วก็มัดใส่แบบประมาณนี้นะครับ ส่วนค้อนก็อยากสูงแหน่ข้างนี้ก็จะ ไม่ก็งอตามธรรมชาติมันแหละครับบ่ได้ไปดัดนี่หยังมันดอกเดี๋ยวมันจะเป็นแนวใหม่ ถ้าค้อนยาวก็เอาไปตัดเองนะครับค้อนเพราะว่าบางคนบ่มัก อันสั้นนะ บางคนเขาจะเอาไปตัดเองผมเลยเฮ็ดค้อนยาวไว้ จับคมลงถึงไม้ พะเนียดแน่นๆแล้วยังค่อยตัดนะครับจับแน่นๆ อันนี้ก็สภาพอกอีกครั้งหนึ่ง ระหว่างห้อยกัดมันก็จะมีห้อยเป็นสีกระจีไปน้ำนะครับคือห้อยใหม่ของ ดอกทิมเมอร์ของผมนะครับ ผมจะค่อนข้างที่จะให้เบิ่งละเอียดนะครับ เพราะว่ากรงนี้มันบ่แม่นกรงเพนียดที่ยาว ก็ให้เรียกซื้อเพนียด ที่ ตรงกับการใช้งานของเจ้าของนะครับ ซื้อไปแล้วมันจังถูกใจเจ้าของอะนะ เพราะว่าบางคนก็ใช้งานบ่คือกัน สภาพอกเบิ่งจากด้านพื้นบ่ได้ตรงเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับ ผมผมดัดได้ส่ำนี้นะครับ แต่ว่าตอนเฮ็ดนี่มันก็ ค่อนข้างได้ฉากแหน่จักหน่อย ก็บ่ถือว่าเป๊ะ แต่ว่าผมได้ล็อกไว้แล้วมันบ่มันบ่งออีกแล้ว แต่เบิ่งแต่พื้นมันนี่มันก็ทรงงออยู่แต่ว่าเบิ่ง คันเราเบิ่งเทิงๆมันนี่ ก็เบิ่งบ่ออกดอกครับว่าเป็น นั่น มันก็เป็นทุกอันล่ะครับ เป็นเกือบทุกอันเลยล่ะมันเฮ็ดให้มันตรงเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ได้นะครับ ผมยอมรับเลยตรงนี้ อันนี้คือค้อนตัวนี้กับข้างนี้ก็จะงอๆลงไปตามธรรมชาติของไม้นะครับ แล้วเพนียดที่ผมเฮ็ดมาเบอร์นี้เบอร์ที่ยี่สิบแปดเนาะครับก็อย่าลืมว่ามันเฮ็ดงานให้เป๊ะๆบ่ได้นะครับ เพราะว่าพวกนี้มันเป็นงานทำมือ <laughs> แต่ว่าจะเฮ็ดให้มันได้ balance กันที่สุดเนาะครับเท่าที่จะเฮ็ดได้ สองชั้นนี่มันจะค่อนข้าง ที่จะเฮ็ดยากกว่าชั้นเดียว เกือบสองเท่านะครับ เพราะว่าทั้งสองข้างเนี่ยเราต้องวัดให้มันได้ ส่ำกันที่สุดเท่าที่จะเฮ็ดได้นะครับแต่ว่าก็บ่แม่นว่าเป๊ะๆเบิดทุกอย่างผมก็ค่อนข้างย้ำคำนี้นะครับ บ่แม่นซื้อไปแล้วก็โอ้ยเฮ็ดบ่ส่ำกันขาดไปอยู่ มิลหนึ่งสองมิล ว่าไป อันนี้มันบ่ได้เป๊ะปานนั้นนะครับส่วนประตูก็จะมีกิ๊บล็อก ประตูจะบ่เฮ็ดกว้างแรงนะครับแล้วก็จะบ่แคบเกินไป อันนี้คือขั้นเกาะ อันนี้คือจอมมัน จอมหัวจะน้อยๆนะครับ ประตูผมก็จะเอาลวดมัดไว้เฮ็ดแบบประมาณนี้แหละครับตามภาพนั่นแหละ ให้มันยึดกันให้มันแน่น พวกช่องว่างก็ที่ตัดลวดไปแล้วก็เสือกถัก สภาพอกสภาพพื้นก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ ไม้อิหยังผมก็หยอดกาว ยึดไว้เบิดแล้วครับมันบ่งอบ่หยังอีกแล้ว เพราะว่าผมก็ปรับให้มันได้สมดุล ประมาณนี้แล้วนะครับให้มันได้สมดุลให้มันได้ใช้งาน ง่ายแล้วนะครับ กับผมกับถ่ายผู้เดียวก็จะมีติดขัดเนี่ย จะพยายามถ่ายให้เบิ่งส่วนหัวนะ ส่วนหัวส่วนจอมมันก็จะได้ประมาณนี้ถ้าเบิ่งถึงเทิง ค้อนสูงนะครับ เป็นความตั้งใจเฮ็ดค้อนสูง เพื่อที่จะให้ค้อนที่นกป่าเหยียบเนี่ยมันอยู่เหนือที่นกต่อเฮาอยู่ในกรงสูงที่สุดนะครับ อันนี้คือสภาพอกรอบไก่เป็นงานท่านะครับบ่แม่นงานพ่นนะครับ ได้ประมาณนี้ก็สิ ผมก็เว้าตามความจริงนะครับ มันบ่ได้เนียนเป๊ะๆทุกอันเบิดทุกอย่างผม ส่วนตัวค้อนมันก็ เฮ็ดลายพอบ่ให้นกมื่นแค่นั้นเนาะครับ เฮ็ดหลายก็เป็นหก อันนี้ก็ฉลุหลายแน่เนาะครับ ช่วงอัน ปลายชานมันน่ะ ฉลุ ก็แล้วแต่ผู้มักล่ะว่าบางคนก็เขาเจ้าบ่ได้มักที่ลวดลายอกเพนียดเนาะครับ เขาเจ้าก็ อาจจะเบิ่งตัวที่ทรงกรงทรงหยังทรงการใช้งานเนาะครับ เพราะว่าลวดลายของเพนียดมันบ่ช่วยเฮ็ดให้ต่อนกหมานขึ้นนะครับ มันแค่เพิ่มความสวยงามของคนที่มักไปซื่อนะครับ อันนี้คือบรรยากาศหน้าผมนะครับ ถ้าผู้ใด สนใจอยากได้ก็ติดต่อ ผมทาง เฟซบุ๊ค นะครับ ผมวางลิงก์ เฟซบุ๊ค ไว้ ตรงคำอธิบายพร้อมราคานะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้โดนไปมีการซื้อขายแล้วผมก็สิแก้ไขตรงนั้นเนาะครับ บางเที่ยคอมเมนต์เข้ามาผมก็บ่ได้ตอบบ่ได้หยังสินะอาจตอบช้าจังซี้นะ ก็สิจบคลิปเลยเนาะครับ สวัสดีครับ